การเล่าเรื่องของพวกเราด้วยครับ ในวันนี้วัตถุดิบจะมาจากทางน่านน้ำใกล้ๆบ้านเรานี่เองก็คือเกาะสีชังนะครับ แล้วปลาบางชนิดอาจจะชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเพราะว่าเราจะใช้ปลาที่ได้จากการตกทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวมีชนิดไหนบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่าในคอร์สของซาชิมินะครับ และในวันนี้เราจะเสิร์ฟกันทั้งหมดเก้าเสิร์ฟครับ แล้วระหว่างนี้ก็ขออนุญาตเริ่มคอร์สเลยครับผมขอบคุณครับ ขออนุญาตเสิร์ฟคอร์สแรกให้ได้ทานเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แสงสวยมากเลยครับ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ชอบชนิดไหนก็เป็นพิเศษไหมครับ
อร่อยทุกอย่างอะค่ะ
ได้หมดเลย
อืม
<laughs> คำนี้คือปลาสากเหลืองนะครับ
<laughs> ปลาสักเหลือง
แล้วในตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่มมากนะครับ
อืม
ขออนุญาตครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอคากนะครับไปผัดซอสและด้านบนตกแต่งด้วยยอดดิวกุ้งโอคากก็จะเป็นกุ้งทะเลชนิดหนึ่งนะครับเป็นกุ้งท้องถิ่นเราเองครับ Enjoy ครับ
อืม คล้ายๆกับเมื่อกี้
ตัวนี้คือโฉมงามนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโฉมงามตากลมเนื้อจะมีความละเอียดนุ่มแล้วก็มันนะครับผม
อืม
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ
ครับ Enjoy ค่ะ enjoy
นี่เป็นเดลี่ซูนะครับ
มันต้องใช้เวลาสักนิดนึงผมยังประเมินเวลาเกิดเหตุไม่ได้ว่ากี่คัน
เรานำกระดูกของปลาโฉมงาม
เวลาของคุณโบหรือเปล่า
ไปเคี่ยวนานสามชั่วโมง
อืม
กรองจนใสนะครับและปรุงด้วยโชยุเกลือน้ำมันงา
ใช่ใช่ครับ
เครื่องซุปเป็นหอมซอยและมะเขือเทศราชินีนะครับ
ครับได้
เนื้อปลาจะเป็นปลาตะซองเหลืองที่เราแpan
ไม่เป็นไรครับ
sear จนสุกแล้วครับ
ครับ
และน้ำซุปไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
ครับ
อร่อยครับ
ครับจอยครับอือฮึ
แต่ความพิเศษหมึกจะไม่โดนน้ำจืดเลยนะครับและในหนึ่งคำเนี่ย จะเป็นหมึกหนึ่งตัวเลยครับ
หนึ่งคำคือหนึ่งตัว
ใช่ครับ ถ้าเขาโดนแสงก็จะใสแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับจะเห็นได้ว่าใสมาก
โอ้ใสใสไปถึงข้าวปั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
อืม แต่ถ้าถ้าลองมันอยู่ในซอสแล้วเรากินนิดนึงครับมันจะไม่ค่อยรู้สึก
สดไหมคะ สดหวานค่ะ
มี texture ที่ ไม่เหนียวแล้วก็หวานที่สุดอย่างนี้ ตัวต่อไปนะครับผมที่อยู่บนหัวไชเท้าเนื้อสีขาวตัวนี้คือปลาหงนาง มีท่านไหนเคยได้ยินปลาชื่อนี้บ้างไหมครับผม ผมผมนางครับ ผมเส้นผมครับ ครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นปลาสลัดนะครับแต่ว่าตัวนี้ปกติแล้วปลาสลัดจะมีเนื้อออกไปทางสีชมพูหรือสีแดงนะครับแต่ตัวนี้เขาค่อนข้างมีความมันเนื้อก็เลยออกไปทางชมพูขาวครับเขามีไขมันแทรกอยู่ แต่ลูกค้าทานผงนางสลัดและหอยเป็นตัวสุดท้ายนะครับวิธีทานเอาวาซาบิมาบนปลาและจุ่มโชยุ โชยุจะเป็นสูตรที่เราปรุงเองด้วยครับผม เอกจอยครับ
อืมครับ
はい。โอมากาเสะ
ถนัดดีไหม ถ่ายตรงปลา อันนี้เป็นปลาและหอยเชลล์ใช่ไหมคะ
นะคะ นะคะ อืม
อ้าว
อืม
สดไหมคะ อื
อืม
ม
ไหนก็เป็นพิเศษไหมครับ
อร่อยทุกอย่างอะค่ะ
เราหมดเลย ตัวนี้คือปลาสากเหลืองนะครับ
ปลาสับเหลือง
แล้วในตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่มมากนะครับ
อืม
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ปลาสากเหลืองค่ะ
ปลา
จิ้มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจุ่ม ตุ๋นนะคะนี่
ไข่ตุ๋น
อ่า
กับกุ้งท้องถิ่น
อืม อร่อยค่ะ Enjoy ค่ะ
คือโฉมงามนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโฉมงามตากลมเนื้อจะมีความละเอียดนุ่มแล้วก็มันนะครับผม
อืม
เนี่ยครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
และโอ้
Enjoy ค่ะ Enjoy โฉมงาม
งามแต่แดง
โฉมงามกับหญิงงาม
อย่างเงี้ย
อีกแล้วคล้ายๆกันนะคะ อันนี้
แล้วเขาบอกว่าเนื้อมีความมันกว่า
อันนี้มีความมันกว่านะคะ มันในการกินนะคะ นี่นะคะวิธีกิน
อร่อยเต็มคำเต็มปาก
ผมยังประเมินเวลาเป๊ะๆไม่ได้ว่ามัน
เรานำกระดูกของปลาโฉมงาม
เวลาของคุณโบหรือเปล่า
ไปเคี่ยวนานสามชั่วโมง
อืม
กรองจนใสนะครับ และปรุงด้วยโชยุเกลือน้ำมันงา เครื่องซุปเป็นหอมซอยและมะเขือเทศราชินีนะครับ เนื้อปลาจะเป็นปลากระพงเหลืองที่เราแpan sear จนสุกแล้วครับ และในน้ำซุปไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
ค่ะ
อร่อยครับ
ครับจอยครับ จอยครับจอยเสิร์ฟให้ครับ
อืมค่ะ
จอย ซุปเคี่ยวสามชั่วโมงนะคะ หวานหวานด้วยตัวมัน enjoy ครับ เสร็จแล้วค่ะ สามชั่วโมง
ลองเนื้อปลาลองเนื้อปลาค่ะ
เนื้อปลาเหรอคะ
น้องดิ้นน้องยังไม่ตาย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เออ โอเค
จอย
จะเป็นหมึกหนึ่งตัวเลยครับ
หนึ่งคำคือหนึ่งตัว
ใช่ครับ ถ้าเขาโดนแสงก็จะใสแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับจะเห็นเลยว่าใสมาก
อ๋อใสใสไปถึงข้าวปั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับ
อืม
นี่นะครับ นะครับ
ครับ
เออเดี๋ยว
อะไร
ต้องทำ
ฮะ
อืม
เป็นพาสต้า
อืม พาสต้าอาบูชิ มีใบอะไรนะคะเบซูรี่
อ๋อ เห็ดทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิล มีเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ นี่นะคะ enjoy ค่ะ enjoy อันนี้เป็น คอร์สปิดท้ายนะคะ เป็น
คิมเบอรี่เอ๊ะ
คิมเบอรี่ ค่ะคิมเบอรี่ค่ะ บอกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ อืม enjoy ค่ะ enjoy เสร็จแล้ว อันนี้เป็นคอร์สปิดคอร์สสุดท้ายนะคิมเบอรี่
ของหวาน
ของหวานนะคะคิมเบอรี่อันนี้เป็นจานที่เก้านะคะ enjoy ค่ะ